ท่านผู้ชมฮะถือว่าเป็นข่าวที่เรานั้นอยากจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับรู้กันเลยนะฮะเมื่อมีการสำรวจค้นพบไอ้เต้าจระเข้น้ำจืดสายพันธุ์ไทยนะฮะถือว่าเป็นสัตว์ที่หาดูได้ยากและใกล้จะสูญพันธุ์นะฮะเมื่อมีการเปิดเผยว่ามีการสำรวจและพบแหล่งที่อยู่นะฮะและคาดว่าน่าจะมีมากกว่า สามสี่ ตัวในพื้นที่นี้เลยนะฮะอ่ะไปดูกันเลย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมานะครับผม นายพิชัยวัชรพงษ์ไพบูลย์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สาม สาขาเพชรบุรี เปิดเผยถึงกรณีภาพจากกล้องดักถ่ายสัตว์ป่าเนี่ยฮะว่าสำหรับกรณีดังกล่าวเนี่ยนายมานะเพิ่มพูนหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานได้นำภาพถ่ายจากกล้องดักสัตว์ป่านะฮะในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานมาตรวจสอบนะฮะพบภาพสัตว์ป่าที่หาได้ยากมากๆในธรรมชาติและกำลังจะสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาตินะฮะคือจระเข้น้ำจืดหรือจระเข้สายพันธุ์ไทยนะฮะในต้นน้ำของแม่น้ำเพชรบุรีเหนือบ้านโป่งลึกและบ้านบางกลอยยืนยันสถานภาพยังคงอยู่ได้โดยจากการตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวไม่พบภาพจระเข้มานานแต่ในการพบครั้งนี้เนี่ยยืนยันได้ว่ามีมากกว่าหนึ่งตัวที่เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถบันทึกภาพได้จากที่เฝ้าติดตามมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาซึ่งปัจจุบันนะฮะในอนุสัญญาของไซเตสได้ขึ้นบัญชีจระเข้น้ำจืดไว้อยู่ในบัญชีหมายเลขหนึ่ง การสำรวจในครั้งนี้นะฮะถือว่าเป็นความร่วมมือกันระหว่างอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานและสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่า ดับเบิลยู ซี เอส ประเทศไทยเพื่อไปตรวจสอบกล้องดักถ่ายภาพสัตว์ที่ติดตั้งไว้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม ปีที่ผ่านมาประมาณ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมานะฮะเมื่อไปถึงจุดที่ตั้งกล้องดังกล่าวเนี่ยทีมสำรวจนะครับพบร่องรอยของจระเข้ที่ขึ้นมาหาดทรายนะฮะที่ติดอยู่โค้งน้ำหน้ากล้องดักถ่ายที่ติดตั้งไว้นะฮะโดยภาพที่ได้จากกล้องดักถ่ายดังกล่าวเนี่ยยืนยันว่าเป็นจระเข้ขนาดโตเต็มวัยและจากการตรวจสอบพื้นที่รอบหาดนะฮะทีมสำรวจยังได้พบอึของจระเข้ขนาดใหญ่เนี่ยสองกองนะฮะเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยวัดได้นะฮะ ห้าสิบสามจุดสี่ มิลลิเมตรนะฮะซึ่งยืนยันว่าจระเข้ที่พบเนี่ยเป็นจระเข้ที่มีขนาดใหญ่ซึ่งความยาวจากปลายจมูกถึงปลายหางสำหรับจระเข้น้ำจืดที่โตเต็มที่เนี่ยอาจจะยาวได้ถึง สาม เมตรเลยนะฮะท่านผู้ชมต่างจากที่เคยมีรายงานไว้เมื่อ หก ปีที่แล้วที่วัดความยาวจากปลายปากเนี่ยถึงปลายหางเนี่ยได้ สอง ร้อยสามสิบเก้า เซนติเมตรนะฮะโหยาวเหมือนกันนะเนี่ยอย่างไรก็ดีนะฮะขนาดที่แท้จริงของจระเข้เนี่ยที่เพิ่งได้ภาพมานี้เนี่ยอาจจะยังไม่สามารถยืนยันได้ในเวลานี้เพราะต้องรอการคำนวณที่ละเอียดจากภาพถ่ายและทีมสำรวจเนี่ยยังต้องรวมอัตราการเติบโตของจระเข้ชนิดนี้เข้ามาคำนวณเพื่อยืนยันว่าเป็นจระเข้คนละตัวกับที่เคยบันทึกไว้เมื่อหกปีที่แล้วหรือไม่นะฮะท่านผู้ชมครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยฮะทางด้านกรมอุทยานแห่งชาติได้เคยเผยผลสำรวจนะฮะประชากรของจระเข้น้ำจืดหรือจระเข้สายพันธุ์ไทยดังกล่าวเนี่ยฮะว่ามีจำนวนเนี่ยที่เหลืออยู่เนี่ยไม่ถึง ยี่สิบ ตัวในพื้นที่ สาม พื้นที่ด้วยกันนะฮะซึ่งผลสำรวจเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้เองนะฮะแต่ถือว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่ดีนะที่เราเนี่ยได้พบเจอจระเข้น้ำจืดอีกครั้งหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้นะครับท่านผู้ชมกรมอุทยานแห่งชาติได้เคยเผยผลสำรวจปี หกสาม นะของประชากรจระเข้น้ำจืดสายพันธุ์ไทยเนี่ยเหลือเพียงแค่สามแห่งเหลือแค่ประมาณ ยี่สิบ ตัวได้แก่บริเวณห้วยน้ำเย็นอุทยานแห่งชาติปางสีดาบริเวณคลองชมพูทุ่งแสลงหลวงนะฮะจังหวัดพิษณุโลกและบริเวณต้นน้ำเพชรบุรีแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีชี้ก่อนหน้านี้เนี่ยเสี่ยงสูญพันธุ์มากๆโดยเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองห้าหกสาม ที่ผ่านมานะฮะได้มีการประชุมโครงการอนุรักษ์จระเข้น้ำจืดพันธุ์ไทยในพื้นที่อนุรักษ์โดยมีตัวแทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะฮะและประสบการณ์การวิจัยเนี่ยและกำหนดแนวทางการอนุรักษ์จระเข้น้ำจืดพันธุ์ไทยนายจงคล้ายวงพงศธรกล่าวว่าจระเข้น้ำจืดพันธุ์ไทยเนี่ยเป็นสัตว์ป่าที่มีสถานภาพใกล้สูญพันธุ์นะฮะพบว่าประชากรในธรรมชาติเนี่ยมีจำนวนน้อยลงทำให้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะฮะมีโครงการนำร่องการปล่อยจระเข้น้ำจืดพันธุ์ไทยคืนสู่ธรรมชาติที่อุทยานแห่งชาติปางสีดาและพบว่าจระเข้ที่ปล่อยเนี่ยสามารถอยู่รอดและแพร่ขยายพันธุ์นะฮะได้ในแหล่งที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติถือเป็นความสำเร็จในการปล่อยจระเข้คืนถิ่นทำให้ทราบข้อมูลพื้นฐานทางนิเวศที่เหมาะสมของจระเข้น้ำจืดพันธุ์ไทยจึงนำไปสู่การดำเนินโครงการอนุรักษ์จระเข้พันธุ์ไทยในประเทศไทย ท่านผู้ชมครับจระเข้น้ำจืดหรือจระเข้สายพันธุ์ไทยที่เพิ่งมีการค้นพบไม่นานทำไมเราถึงต้องตื่นเต้นกันด้วยฮะเพราะอะไรแล้วมันมีที่มาที่ไปอย่างไรทำไมถึงพบได้ยากและทำไมถึงต้องอนุรักษ์ไว้เราไปทำความรู้จักเพิ่มเติมกันเลยครับจระเข้น้ำจืดจระเข้บึงจระเข้สยามหรือจระเข้น้ำจืดสายพันธุ์ไทยนะครับท่านผู้ชมมีถิ่นกำเนิดในบริเวณประเทศไทยลาวกัมพูชาเวียดนามกาลีมันตันชวาและสุมาตราจัดเป็นจระเข้ขนาดปานกลางค่อนข้างมาทางใหญ่ สามถึงสี่ เมตรมีเกล็ดท้ายทอดมีช่วงวัยเจริญพันธุ์เมื่ออายุ สิบถึงสิบสอง ปีจระเข้ชนิดนี้เนี่ยวางไข่ครั้งละ ยี่สิบ สิบถึงสี่สิบแปด ฟอง โดยมีระยะเวลาฟักไข่นาน หกสิบแปดถึงแปดสิบห้า วันนะฮะ เริ่มวางไข่ในช่วงต้นฤดูฝนประมาณเดือนพฤษภาคม โดยขุดหลุมในหาดทรายริมแม่น้ำใช้เวลาเฉลี่ยราว แปดสิบ วัน ชอบอยู่และหากินเดี่ยว ซึ่งโดยปกตินะฮะจระเข้น้ำจืดจะกินปลาและสัตว์อื่นที่เล็กกว่าเป็นอาหารจะไม่ทำร้ายมนุษย์นะฮะจะไม่ทำร้ายมนุษย์นะฮะย้ำว่าหากไม่ถูกรบกวนหรือมีอาหารเพียงพอนะฮะถ้าอาหารไม่พอก็อย่าเข้าไปใกล้เขานะครับท่านผู้ชมในอดีตเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเคยพบชุกชุมในแหล่งน้ำทั่วทุกภูมิภาคของประเทศเลยนะฮะโดยเฉพาะแถบที่ราบลุ่มภาคกลางเช่นบึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์ได้ชื่อว่าเป็นสถานที่จระเข้ชุมนะฮะเคยมีรายงานว่าพบจระเข้ถึงสองร้อยตัวเลยหรือในวรรณกรรมพื้นบ้านเรื่องต่างๆเช่นไกรทองของจังหวัดพิจิตรเป็นต้นนะฮะแต่ในปัจจุบันเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมได้สูญหายไปเนี่ยจนเกือบหมดแล้วนะฮะแต่ในต่างประเทศเนี่ยยังคงพบอยู่นะฮะเช่นที่ทะเลสาบเขมรประเทศกัมพูชาโดยเฉพาะทิวเขาพนมกระวานนะฮะซึ่งช่วงแรกค้นพบเนี่ยเพียงแค่สามตัวนะจนนำไปสู่การค้นพบจระเข้นับร้อยตัวที่อาศัยโดยไม่พึ่งพาอาศัยมนุษย์แต่ที่นี่ก็ประสบปัญหาการจับจระเข้ไปขายฟาร์มเป็นจำนวนมากเช่นกันนะฮะซึ่งสถานะของจระเข้ชนิดนี้นะฮะอยู่ในอนุสัญญาของไซเตสได้ขึ้นบัญชีจระเข้น้ำจืดไว้นะฮะอยู่ในบัญชีหมายเลขหนึ่งเอาแล้วไงฮะได้ฟังแล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างฮะท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าจระเข้ชนิดนี้เนี่ยมีความผูกพันและมีความสำคัญต่อคนไทยอย่างไรนะฮะเช่นวรรณกรรมที่เราเคยได้เรียนและรู้จักก็คือไกรทองนะฮะจระเข้เนี่ยเขาเรียกว่าชาละวันใช่ไหมฮะดังนั้นแล้วเนี่ยจระเข้สายพันธุ์น้ำจืดหรือจระเข้สายพันธุ์ไทยเนี่ยฮะถือว่าเป็นสัตว์ที่เราเนี่ยจะต้องอนุรักษ์แล้วก็พิทักษ์รักษาไว้ถือว่าเป็นข่าวที่ดีและน่ายินดีเป็นอย่างมากเลยนะฮะไม่ใช่เพียงเฉพาะจระเข้เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมสัตว์เนี่ยขึ้นชื่อว่าได้เป็นสัตว์แล้วเนี่ยเราต้องให้ความสำคัญแล้วก็รักเขาทุกชีวิตนะไม่ว่าจะเป็นสัตว์อนุรักษ์สัตว์ป่าหรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงก็ตามนะครับผมอ่ะ Hello Headline ก็ขอนำเสนอข่าวดีๆให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ยิ้มนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะบ้านเมืองเราประเทศเราก็ยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรต่างๆมากมายจบกันในวันนี้เจอกันใหม่ในประเด็นหน้าเรื่องอะไรนั้นจะเป็นจระเข้อยู่หรือเปล่านะหรือจะเป็นพี่น้องของจระเข้นะฮะก็ว่ากันไปนะฮะตามประเด็นนะสำหรับวันนี้เนี่ยคิดว่าท่านผู้ชมนะฮะคงได้ฟังข้อมูลจากน้องจระเข้ไปเรียบร้อยคงมีความสุขเช่นเดียวกับผมนะฮะเจอกันใหม่ในประเด็นหน้าเรื่องอะไรนั้นฝากติดตามได้ที่ Hello Headline กับผมเกียรติวงศ์ผู้ดำเนินรายการสำหรับช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ